ผู้ชายชอบผู้หญิงที่โฟกัสตัวเอง แต่ส่วนใหญ่หนูต้องปรับให้ผู้ชายตลอดเวลาเลยค่ะแม่ หนูต้องเป็นคอยประคับประคองปรับทุกอย่างเลยค่ะ หนูต้องเป็นฝ่ายแบบว่าเอาใจค่ะ หนูต้องเป็นฝ่ายแบบทำทุกอย่างเพื่อผู้ชายเลยค่ะ คุณฟัง Lady May นะ ในความสัมพันธ์เนี่ย คุณคุณเห็นด้วยเลดี้กับเห็นกับ Lady May ไหม ผู้หญิงที่ผู้ชายรักผู้ชายหลงเขาจะปรับตัวให้กับให้เข้ากับผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงอยากได้อะไร เขาปรับตัว อาจจะเขาเคยเจ้าชู้เขาเคยกินเหล้าสูบบุหรี่เขาจะปรับตัวให้กับผู้หญิงเลย โดยผู้หญิงไม่ต้องขอร้องด้วยซ้ำโดยผู้หญิงไม่ต้องพยายามเลย ผู้หญิงก็แค่โฟกัสตัวเขา มันคือเรื่องจริง หน้าที่คุณโฟกัสตัวเอง ปรับเข้าอยู่ในพลังงานของตัวเอง ผู้ชายรักคุณเขาชอบในแบบคุณ ต่อให้คุณไม่ได้ perfect เขาก็ชอบในแบบคุณ คนจะรักยังไงก็รัก ไปถามดูผู้หญิงที่ผู้ชายหลง ผู้ชายเขารักสามีเทิดทูนสามี ส่วนใหญ่ผู้หญิงคนนั้นรักตัวเอง ส่วนใหญ่ผู้หญิงคนนั้นเลือกผู้ชายที่รักเขามากกว่าที่เขารักผู้ชายด้วยซ้ำดังนั้นเสน่ห์ของผู้หญิงรัสเซียนะคะ ฉันดีใจที่คุณอยู่แต่ฉันไม่ขาดคุณ คุณอยู่กับฉัน คุณเลือกฉัน ฉันดีใจ แต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉันขาดคุณ เพราะฉันรักตัวเอง ผู้ชายรักเรา เขาปรับตัว เขาให้ เขา offer เขาเปย์ตาสว่างได้แล้วค่ะ ตาสว่างได้แล้วค่ะ ที่รัก
มีเทคนิคให้ผู้ชายเปย์โดยไม่ต้องพยายาม แค่เกริ่นออกมาผู้ชายก็โอน นี่ค่ะคอร์สตรงกลางเลยค่ะ อยู่เฉยๆผู้ชายก็เปย์โดยไม่ต้องพยายาม เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ ลงทะเบียนด่วนๆนะคะ คลาสเสน่ห์คลาสใจของ Lady May ที่มอบให้จำ Lady May เอาไว้นะคะ ครูสอนให้ผู้หญิงเป็นมหาราณีและคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เพราะเสน่ห์เป็นอาวุธเดียวของผู้หญิงที่ชนะใจผู้ชายได้